คะ วันนี้มีเวลานิดนึงค่ะ พามาเดินเลาะป่านะคะ ป่าที่ Lightning Ridge ค่ะ ตอนนี้ดอกไม้กำลังสวยงามเลยนะคะ pia nuch ไม่รู้จักชื่อว่าชื่อว่าอะไรดอกนี้ค่ะ แต่สวยค่ะ เหมือนตีนตุ๊กแกค่ะ pia nuch ก็เลยเรียกว่าดอกตีนตุ๊กแกก็แล้วกัน เพราะไม่รู้ชื่อเขาชื่ออะไรนะคะ มาชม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 ด้วยกันค่ะ สวยงามนะคะ ชมไปพลางๆนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ ชมป่า Lightning Ridge ด้วยกันค่ะ ตอนนี้ดอกตีนตีนตุ๊กแกค่ะ กำลังออกสะพรั่งเต็มไปหมดเลย pia nuch เลยหาโอกาสค่ะ มาถ่ายให้ น้องๆได้ชมนะคะ สวยไหม ดูดอกกันนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ ชมธรรมชาติรอบๆนะคะ ท้องฟ้าสดใสสวยงามค่ะ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจนะคะ ที่มาชมป่าด้วยกันค่ะ ลัดเลาะชมป่าค่ะ ส่วนที่เห็นไกลๆนั้นก็คือสนามกอล์ฟนะคะ สนามกอล์ฟชนบทค่ะ จะมีแต่ดินนะคะ หญ้าก็ขึ้นประปรายค่ะ ฟรีนะคะ สามารถมาตีได้ค่ะ ฟรีค่ะ เขาจะมีกล่องให้เรา เอาเงินใส่บริจาคค่ะ ถ้าใครมาตีกอล์ฟนะคะที่นี่ค่ะ สนามกอล์ฟฟรีค่ะ ถ้าท่านใดสนใจมาตีกอล์ฟได้เลยค่ะ ไม่เสียค่าสนาม ฝั่งตรงข้ามค่ะ และส่วนที่เห็นรั้ว ขาวๆไกลๆนั่นก็คือเป็น ลู่วิ่งของม้าค่ะ สนามม้านะคะ ตรงข้าม นั่นคือสนามม้าค่ะ ธรรมชาติอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละค่ะ เราสามารถที่จะขวนขวายหาธรรมชาติให้กับตัวเราเอง อยู่กับธรรมชาติค่ะ เดินกลับแล้วค่ะ เดินกลับแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ อยู่กันไม่นานค่ะ อือฮึ อยู่ไม่นานค่ะ ท้องฟ้าสวยไหมคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ กำลังใจค่ะ เจอกันใหม่นะคะ กับบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกแบบนี้ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ